สวัสดีครับ ขออนุญาตถอดหน้ากากเพื่อความชัดเจนในการแถลงข่าวนะครับ กราบเรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมนายแพทย์ตุลกานต์ มักคุ้น นายแพทย์ชำนาญการพิเศษ โรงพยาบาลตรังนะครับ รับหน้าที่เป็นโฆษกของคณะกรรมการบริหารสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด 19 จังหวัดตรังนะครับ ตามมติที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2564 นะครับ ได้มีมติให้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเป็นประจำทุกวันนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข่าวอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังนะครับ โดยผมจะเริ่มจากการเล่าสถานการณ์โรคระบาดโควิด 19 ทั่วโลก ให้พี่น้องประชาชนชาวตรังทราบก่อนนะครับ แล้วก็จะถอยกลับเข้ามาเป็นภาพในประเทศไทยและภาพของจังหวัดตรังนะครับ โดยสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด 19 ทั่วโลกวันนี้นะครับ มีผู้ติดเชื้อสะสมรวม 141,000,538 รายนะครับ เป็นผู้ที่มีอาการรุนแรง 16,875 ราย ประเทศที่พบผู้ติดเชื้อสะสมรวมมากที่สุด ยังคงเป็นประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ 32 ล้านรายนะครับ สถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด 19 ในประเทศไทยในวันนี้นะครับ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งสิ้น 1,767 ราย เป็นผู้ป่วยในระบบบริการสุขภาพ 1,477 ราย เป็นผู้ป่วยที่พบจากการค้นหาเชิงรุกในชุมชน 288 รายนะครับ และเป็นผู้ป่วยที่เดินทางจากต่างประเทศ 2 รายนะครับ รวมผู้ป่วยสะสมทั้งสิ้น 42,352 รายนะครับ และเป็นผู้เสียชีวิต 101 รายนะครับ วันนี้มีข่าวเป็นที่น่าเสียใจนะครับ เรามีผู้ป่วยโรคโควิด 19 เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 2 รายนะครับ รวมเสียชีวิตร้อยละ 0.24 นะครับ สำหรับจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อมากที่สุดนะครับ ไล่ไป 5 ลำดับแรกนะครับ คือจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ 3,323 ราย จังหวัดเชียงใหม่ 2,053 ราย จังหวัดชลบุรี 1,183 รายนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 749 ราย และจังหวัดนนทบุรี 623 รายนะครับ สำหรับสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด 19 ในจังหวัดตรังนะครับ วันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่ 1 รายนะครับ รวมเป็นผู้ป่วยสะสมนับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 จำนวน 18 รายนะครับ ทั้ง 18 รายยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ โดยแบ่งเป็นอำเภอเมืองตรังนะครับ ทั้งสิ้น 8 รายนะครับ อำเภอห้วยยอด 6 ราย อำเภอย่านตาขาว 2 ราย อำเภอนาโยง และอำเภอปะเหลียน อำเภอละ 1 รายนะครับ โดยผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะครับ เป็นผู้ป่วยเพศชายอายุ 29 ปี สัญชาติไทย อาชีพรับราชการนะครับ ภูมิลำเนาอำเภอย่านตาขาวนะครับ ตรวจพบเชื้อโควิด 19 เมื่อเช้าวันนี้นะครับ 18 เมษายน 2564 นะครับ มีประวัติเสี่ยงโดยเดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยงนะครับ สำหรับผู้สัมผัสโรคกลุ่มเสี่ยงสูง ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังได้ติดตามตรวจเชื้อโควิด 19 แล้วนะครับ สำหรับผู้สัมผัสกลุ่มเสี่ยงต่ำ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังได้ขอให้สังเกตอาการนับแต่วันสัมผัสโรคนะครับ ทั้งสิ้น 14 วันนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนควรจะยึดหลักการรักษาระยะห่างทางสังคมนะครับ ระยะ 1.8 ถึง 2 เมตรนะครับ เพื่อให้โอกาสการสัมผัสเชื้อลดลง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ออกจากเคหสถานนะครับ แล้วก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลเป็นประจำ เข้าไปในสถานที่ไหนก็อย่าลืมวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับ และเช็คอินด้วยแอปไทยชนะนะครับ และที่สำคัญในช่วงเมษายนนี้มีวันหยุดราชการติดกันหลายวัน เพราะฉะนั้นจะมีโอกาสที่พี่น้องจะต้องมีงานเลี้ยงสังสรรค์ จึงต้องระมัดระวังนะครับ ในการที่จะจัดกิจกรรมเสี่ยงกลุ่มนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีการระบายอากาศไม่ดี เพราะอย่างที่พี่น้องทราบนะครับ เมื่อวานนี้เรามีผู้ป่วยรายใหม่ทั้งสิ้น 5 ราย ซึ่งเป็นการแพร่ระบาดในจังหวัดตรัง นั่นแปลว่าเดิมเรามีผู้ป่วยนำเข้าจากจังหวัดอื่นนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยง แต่ว่าเมื่อเข้ามาในจังหวัดตรังแล้วมีการแพร่ในจังหวัดตรังเมื่อวานเนี่ย 5 ราย ถือว่าเป็นความเสี่ยงของโรคที่เพิ่มขึ้น จึงเน้นย้ำให้พี่น้องประชาชนนะครับ สวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง ล้างมือ วัดอุณหภูมิเมื่อเข้าในสถานที่ต่างๆ และเช็คอินด้วยเว็บแอปไทยชนะนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยจากโรคติดเชื้อโควิด 19 ทุกท่านครับ ขอบคุณครับ